กราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมแบบตัดสินใจแบบยากมากๆเลยนะครับ เด็ดเดี่ยวสุดๆไปเลยนะครับ คิดนานนะครับ คือผมจะมาอัพขั้นนะครับ จากพี่หมูนะครับ พี่หมูตัวนี้เลยเนาะให้เป็น ลิงน้อยนะ พี่ลิงน้อยนะครับ ซึ่งการอัพขั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะใช้เพชรเยอะนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเยอะนะ มันใช้ไป 60,000 เพชรเลยนะครับยังดีที่มันใช้เพชรผูกได้นะครับ แต่ก็ไม่รู้จะเป็นข้อดีหรือข้อเสียของมันเหมือนกันนะ อ่ะ ส่วนวิธีเพิ่มนะครับ เราสามารถไปซื้อวัตถุดิบได้นะครับ ที่มอลนะครับซื้อวัตถุดิบได้ที่มอลนะครับ ที่ เติบโตหรือเปล่า ขอดูกันนะ คือระบบมันเยอะนะครับชุดแฟนซีนะครับเนี่ย เราซื้อกระบองนะครับ แต่ เงื่อนไขการซื้อมันมีนะครับ คือไม่ใช่แบบเรามีเงิน 60,000 แล้วเราจะอัพมาขั้นนี้เลยนะครับ คือเราต้องอัพ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อน เราต้องมีลิงน้อยก่อนนะครับ ลิงน้อยคือไม่ใช่ลิงน้อยตัวนี้นะ จะเป็นลิงน้อยอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมหาดูกันนะ ไหนว่าลิงน้อย เราต้องมีลิงน้อยตัวนี้ก่อนนะครับ เราต้องมีลิงน้อยตัวนี้ก่อนเนาะ ในเมื่อเรามีลิงน้อยตัวนี้แล้วนะครับ เราก็ต้องมาอัพนะครับ มาซื้อตัวนี้นะครับ มาซื้อกระบองนี้ไปอัพนะครับ อัพให้เป็นไทจี้มังกรนะครับ ไทจี้มังกรก็จะเป็น อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูรูปร่างหน้าตานะครับ ชึบนี่ไง เราต้องมีลิงน้อยก่อนนะครับ ลิงน้อยกับอันนี้นะครับ ราคา11,000หรือเปล่า หรือว่าหมื่นถ้วนนะครับ 11,000 หรือว่าหมื่นถ้วนอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ต้องมีอันนี้ก่อนแล้วค่อยอัพมาเป็นตัวนี้เนี่ย เราก็จะได้ไทจื้อมังกรมาเนาะ พอเรามีไทจื้อมังกรมาเนาะ เราก็ต้องไปซื้อคลาดนะครับคลาดเนี่ยราคา 40,000 นะครับ 30,000 40,000 นี่แหละ ซื้อได้จากมอนะครับ มอเหมือนกันเลย 30,000นะครับ ราคา 30,000 ซื้อได้จากมอ พอเรามีคาดแล้วนะครับ เราก็จะมาอัพขั้นเป็นพี่หมูได้นะครับ เป็นพี่หมูได้ พอเรามีพี่หมูแล้วนะครับถ้าเราจะอัพขั้นมาเป็นอีกขั้นหนึ่งเราต้องไปซื้อกระบองนะครับ ซึ่งกระบองที่ผมจะมาซื้อวันนี้เป็นราคาที่ค่อนข้าง จะแพงในสายตาผมนะครับ เรียกได้ว่าเก็บหอมรอมริบมานานนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับเข้ามอไปซื้อก่อนนะครับ ชุดแฟนซีนะครับแฟนตาซีนะครับ กดกระบอง ฟึบโอ้โห เห็นแบบตังค์ที่เสียไปแล้วแบบค่อนข้างจะปวดร้าวกับตัวเองนะครับ เฮ้ย อ่ะ <laughs> พอเรามีแล้วใช่ไหมครับ พอเรามีแล้วเราก็มากดเพิ่มกันเลยดีกว่านะครับ เพิ่มนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ พอเด้งมาหน้านี้ปุ๊บเราก็กดหลอมไปเลยนะครับ พอหลอมเสร็จมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันจะมีโบนัสพิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับ คือ damage เพิ่ม 5% นั่นนี่นู่นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ มี damage ลด damage 5% นะครับ โบนัส damage 5% เพิ่ม skill damage 5% นะครับ แล้วก็ลด damage skill อีก 5% นะครับ เฮ้ย <laughs> เห็นแล้วถอดใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าวิธีหลอมที่ผมบอกไปคงเข้าใจกันเนาะมันไม่ได้ไอ้นี่ใช่ไหม ไม่ได้งงกันใช่ไหมครับ ถ้างงหรือว่ายังไงก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะครับ ผมพยายามอธิบายให้กระชับที่สุดแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปผมนะครับ กดให้หน่อยนะครับ คิดซะว่าสงสารคนตัวเล็กๆอย่างผมเลยกันนะครับไปละ บ๊ายบาย